กูไปงงมากเลยเนี่ย แล้วเวลาเล่นมาเรื่อยโอ้ แม่งเอ้ย ชนะเขาสามสองในบอลอือหือ หือมึงอยากจะพูดเลย โยโรป้าเนี่ย เออมันจะน่าดีกว่านี้ไหม เฉือนเขาโอ้โหวิ่งนะกูเห็นแล้วเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย อ่ะแล้วพอ เรารู้ว่าไอ้บอร์ดสมัตเนี่ย เล่นแบบไหนเราดูแล้วเทนฮากเราเคยโดนแล้วใช่ไหมลูกเทนฮากอะโดนแล้วสามลูก แล้วเราก็คิดว่าเออมึงต้องเล่น เนี่ย มันเคยชนะในบ้านมาแล้วนะเว้ยแต่ทำไมพอเปลี่ยนโค้ชเฮ้ย เอาดิเราต้องเอาเหมือนในแมนซิตี้ดิ เนี่ยเราแพ้มันมาแล้ว เราไม่เคย เล่นในปีแล้วเราแพ้มันคาบ้าน แล้วทำไมปีนี้เราถึงไม่ฮึดมาวะฮึดมาเลย ฮึดมาเลยสู้กับมันอย่าไปปล่อยมันข่มกันแหละ แต่แล้วเป็นไงล่ะไอสัตว์แม่งเสือกแพ้ โอ้โห ใจแม่งจริงเลยว่ะ ถ้านักเตะแมนยูแม่งมีใจสู้นะแต่แบบโค้ชสั่งการแค่นี้มึงเข้าใจอยู่แล้วในภาษาโค้ชอะ มึงอยู่กับทีมงานมามึงอยู่กับโค้ชมากี่คนแล้วถ้านักเตะแม่งมีใจมีอะไรทุกอย่างพร้อมนะแม่งไม่ต้องกลัวเลย ว่ามึงเอ้ยโหโค้ชสั่งมาเลยผมทำให้เออมา มึงดูยุค ดูยุคนี่ ยุคของป๋านี่ แม่งมูมึงโอ้โหแม่งกลัวป๋ามูนี่นั่นหลังจากป๋ามา อ่ะแย่ลงแย่ลงแย่ลงทุกวันนี้มีทรงๆกับแย่ๆทุกวันนี้เอ้า ทรงๆไม่กี่นัดอ่ะ บางทีก็สงสารไอ้ขอบคุณใจส้มครับสงสารรูเบนอัมเมรินเหมือนกันนะ รูเบนอัมเมรินเนี่ยมุ่งตรงเลยนะว่าเป็นโค้ชที่แบบว่าเข้ามาในช่วงกลางซีซั่น นักเตะเขาก็ไม่ได้ซื้อ มีข่าวนักเตะก็ต้องรอแม่งปิดฤดูกาล นั้นนักเตะอย่างแบ็กซ้ายของเราเนี่ยแม่งเอ้ยมีแต่ก็เจ็บ เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหาย บอกแม่งเลยแบบโอ้โหอะไรวะ ลุคชอเนี่ยเล่นแป๊บแป๊บแป๊บซ้อมแม่งเจ็บอีกอะไทโอมาเซียแม่งก็ไม่ได้ครึ่งของลุคชอ ความเก่งกาจอะไรแม่งก็ไม่ค่อยจะหืมไม่ค่อยจะดีอะไรหาเหวเลย ลงมานี่ลุ้นอยู่ต้องลุ้นนะบางนัดเนี่ยแม่งจะไหวไหมวะ ให้แม่งลงเยอะแม่งก็ไม่ไหวอีก ทางที่มันมีกล้ามเนื้อดีมากเลยนะ แม่งโอ้โหช่วงช่วงแม่งเจ็บเฮ้ยผมฟิตแล้ว โค้ชครับผมฟิตครับเนี่ยนุผมมีกล้ามอย่างดีเลยเนี่ยโอ้โหมันทุกอย่างดีหมดเนี่ยผมมาแล้ว ผมโอเคแล้วแต่พอเวลาเอาจริงโอ้โหอะไรเนี่ย แม่งแบบเป็นอย่างเงี้ยขอบคุณครับ คือแบบเข้าใจไหมว่านักเตะแมนยูอ่ะส่วนมากอ่ะ มันมันต้องทำแบบนี้เว้ยมันต้องมีแบบใจมันต้องมา mindset มันต้องดี มึงมองไปข้างหน้าเฮ้ยวันนี้ผมทำได้พรุ่งนี้ผมทำได้ชนะแมนซีทีมอื่นก็แค่ยังไงแล้ววะเออ นึกจุดประกายนัดโอ้โหเคยคิดนะถ้าชนะแมนซีแล้วได้ที่เหลือเนี่ยมึงต้องไม่แพ้แล้วมาลามันขึ้นมาเลยปุ๊บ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 แต่ว่าอะไรแม่งถึงเวลาแม่งโอ้โหมึงมาแค่นี้